รางวัล
ขอบคุณครับ
เพลงนำภาพยนตร์ยอดเยี่ยมใช่ไหมคะความรู้สึกเลยค่ะรู้สึกยังไงบ้าง
ครับผม โอ้ก็จริงๆมันเป็นเกียรติมาก แล้วก็จริงๆเรารู้ว่าแบบว่ารางวัลนี้มันแบบโอ้โหมันเกินแบบ definition ของความแบบว่าเป็นเกียรติไปมากๆแล้วอะไรเงี้ยก็จริงๆขอบคุณ ทีมงานทุกคนแหละ GDH ขอบคุณ นักแสดงทุกคนตัวละครทุกคนที่มาอยู่ในเรื่องราวทำให้เกิดเพลงนี้
ก่อนมาเราความมั่นใจเรามีมากน้อยแค่ไหนว่าเฮ้ยรางวัลเนี้ยของเรา
ไม่มีเลยเมื่อกี้ว่าขึ้นไปพูดแล้วก็แบบ speech ไม่มีในหัวเลย ต้องแบบอะไรจะพูดอะไรดีอะไรเงี้ยก็ จริงๆผมว่า มันแบบทุกคนที่อยู่ใน list นะคือแบบ ทุกคน deserve มากอะไรเงี้ยการได้อยู่ตรงนั้นก็เป็นเกียรติแล้วได้รางวัลนี้เป็นเกียรติมากเลย
วินาทีที่ได้ยินชื่อเราตอนนั้นเป็นไงคะ
โอ้ตื่นเต้นตื่นเต้นนะเออใจเต้นแรงแล้วก็โหแบบไม่คิดว่าเพลงเพลงหนึ่งมันจะแบบพาเราไปได้ไกลขนาดนี้
หูวิงวิงเลยไหมใจเต้นแรงเลยไหม เราคิดว่าอะไรที่นำพามันให้เราได้รางวัลนี้คะ
ผมว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของ ตัวละครแหละ ที่มัน drive เราที่มันแบบเล่าเรื่องของมันออกมาได้แบบถึงแล้วทุกครั้งที่ฟังเพลงนี้ก็จะวนกลับไปเรื่องของที่มาหนังตลอด
รางวัลนี้มีความสำคัญหรือมีกำลังเป็นกำลังใจให้เจฟยังไงบ้าง
อะไรนะ
รางวัลนี้เป็นกำลังใจหรือว่ามีความสำคัญกับตัวเรายังไงบ้าง
ผมว่ามันก็เป็นเหมือนกำลังใจให้ผมแล้วก็แฟนๆคลับด้วยแหละที่เราจริงๆเราก็โอ้เราทำเพลงมาหลายปี แล้วก็การที่ครั้งแรกที่เราได้ทำเพลงประกอบภาพยนตร์เนี่ยอันนี้เป็นเพลงแรกที่เราทำเพลงประกอบภาพยนตร์แล้วมันมาถึงจุดนี้ได้มันเกินความคาดหมาย
ทำครั้งแรกก็คือได้รางวัลเลย มันยิ่งใหญ่ขนาดไหนคะกับความเป็นศิลปินของเรา
โอ้ยิ่งใหญ่มาก มันยิ่งใหญ่ในฐานะนักแสดงด้วยนะ เพราะว่าอย่างทองคำเองอะไรเงี้ย
อ่า
เราได้รู้จักเขาเขาคงจะภูมิใจนะแม่สีดา ที่เขาก็อยู่ในเรื่องราวเรื่องนี้พวกนี้เหมือนกันก็คงจะภูมิใจมากๆ
เพราะอย่างวิมานหนาม ก็ได้ไปหลายรางวัลเหมือนกันเลย
ใช่วิมานหนามก็ได้ไปหลายรางวัลแต่ภาคส่วนทีมงานห้ารางวัล
ห้า ห้ารางวัลได้ไหมคะ
น่าจะได้
สำหรับสุพรรณหงส์
น่าจะได้
อีกรางวัลหนึงก็คือของแม่สีดา
ใช่
เออเรารู้สึกยังไงบ้างเอาพูดความรู้สึกแทนแม่เออเออ
จริงๆผมแอบรู้อยู่แล้วนะว่าแม่สีดาต้องได้แน่เลยอะไรเงี้ยเออเพราะว่าโอ้คุณแม่แบบเล่นดีมากจำได้ว่ามีซีนหนึ่งในเรื่องที่ผมไม่จำเป็นต้องร้องไห้อะแต่แม่ส่งมาแบบมันจริงมากอะจนเราร้องไห้ออกมาเลยอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าโอ้แม่ต้องได้แน่ๆแล้ว แต่ว่าทุกครั้งที่แม่ได้รางวัลแม่จะดีใจมากๆแบบดีใจโคตรๆเลยอะไรเงี้ยแต่วันนี้ไม่ได้เห็นแม่ดีใจก็เลยแบบ คิดว่าแม่คงยิ้มอยู่แหละเออที่ได้รางวัลนี้แล้วก็โอ้สุพรรณหงส์อะอยากให้แม่ได้รับตอนที่แม่ยัง
อยากบอกอะไรกับแม่ไหมคะ วันนี้ทีมงานทุกคนอยู่ตรงนี้ในนี้แม่ก็ได้รับด้วย
ผมว่า
สำเร็จไปด้วยกัน
แบบ แม่ทำได้แล้วอ่ะเออมันคือ
อ่า
การตอบแทนในการทำงานแม่ตลอดระยะเวลาที่แบบ lifetime นี่คือ lifetime achievement ของแม่จริงๆ
อ่ะอยากให้เป็นตัวแทนเนาะวิมานหนามขอบคุณทุกทุกทุกอย่าง
ครับ ครับผมก็จริงๆเรื่องนี้เราเริ่มต้นมาอย่าง
แฟนหนัง รางวัล
ยากลำบากในเชิงการถ่ายทำ
อ่า
ครับผมเพราะว่ามันแบบเราต้องสู้กับทั้งเรื่องภูมิอากาศ ความร้อนอุณหภูมิที่ตอนเช้าโคตรร้อนตอนเย็นโคตรหนาวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบอย่างพี่ตั้งก็มีซีนหนึ่งแบบแทบจะเป็นลมเลยอะไรเงี้ยเพราะว่ามันอากาศหนาวมากแล้วมันแบบใส่เสื้อเปียกตลอดอะไรเงี้ยพี่บอสที่แบบทุ่มเทในทุกๆซีนอะไรเงี้ยนักแสดงทุกคนแล้วก็ทีมงานทุกคนก็แบบตั้งใจมาก ก็ขอบคุณจริงๆที่รักเรื่องนี้รักภาพยนตร์เรื่องวิมานหนามแล้วก็ขอบคุณที่รักเพลงที่ชื่อว่าเหมือนทุกอย่าง
ติดใจไหมคะอยากเล่นอีกไหมหนัง
อยากเล่นนะแต่ว่าก็ต้องดูคิวดีๆ ใช่เพราะว่าแบบเราก็อยากจะเลือกเรื่องที่เรารู้สึกว่ามันเราชอบที่สุดแล้วก็ทำให้ดี
ตอนนี้มีติดต่อมาบ้างหรือยังเราก็เนื้อหอมอยู่นะพอเรื่องแรกก็คือประสบความสำเร็จเลย
มีแต่ว่า มี มีแต่ว่ายังรู้สึกยังไม่ มันยังมีบทที่เรารู้สึกว่ายังอาจจะทำไม่ได้ไม่ดีหรืออะไรเงี้ยยังหาบทนั้นอยู่อะไรเงี้ยก็เลยยังไม่ได้ตอบรับไปใช่
แต่ก็ยังเปิดรับใช่ไหมแบบว่าแบบ
ใช่ใช่ใช่
สามารถติดต่อมาให้เราพิจารณาได้
จริงๆผมพิจารณาจากบทซะส่วนใหญ่อะไรเงี้ยว่าบทเป็นยังไงก็แบบตามนั้นเลย
อีกเรื่องหนึ่งของอนุญาตถาม จะได้โชว์ในวัน final ของ Miss Universe
ใช่
เปิดตัวไปแล้ว
ปลายปีนี้
จริงๆจะไปเดินนะไม่ใช่โชว์
อ๋อ
ไป เป็นผู้เข้าประกวดเลยเหรอคะ
ยังไงคะ ยังไง
แบบใด
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
แบบใด
ไปเดินร้องเพลง
อา
อ๋อ่
คือผมจะใส่ชุดว่ายน้ำแล้วเดินไป
อ่า
รอบชุดว่ายน้ำใช่ไหมคะ
ไม่ใช่
รอบชุดว่ายน้ำใช่ไหมคะพี่เจ
คือไม่รู้คือผมยังไม่รู้เพราะว่าจริงๆอ่ะก็ดู
อ่า
MU มาบ้างแล้วก็แบบเห็นแบบศิลปินหลายๆคนเนี่ยได้มีโอกาสได้โชว์อะไรเงี้ยเราก็ไม่คิดว่าเราจะได้โชว์แต่ว่าก็เดี๋ยวเราทำการบ้านกับโชว์ใดก่อนว่าโชว์แต่ละโชว์เพลงแต่ละเพลงแต่ว่า
อ๋อ
arrange ใหม่แน่นอน
ใช่ค่ะ
น่าจะเป็นโชว์ที่แบบผมว่าแบบเราตั้งใจ
ในรอบ final นะ
รอบ
มากๆแล้วก็อยากให้มีความเป็นไทยด้วย
ตื่นเต้นไหมคะเพราะว่าแบบ
เวทีใหญ่เลย
การที่จะถูกเลือกอะมันยากมากในเวทีระดับโลกแบบเนี้ย
โอ้มัน beyond อ่ะคือ Miss Universe นี่คือแบบทุกคนมัน global มากๆอ่ะตัวของ Miss Universe อะไรเงี้ยแล้วก็การที่ได้โชว์ใน stage สุดท้าย ก่อนที่เขาจะประกาศมันก็โอ้ยมันเจ๋งมาก
ได้ถามไหมตอนที่เขาติดต่อไปว่าแบบเอ้ยเขาเลือกเจฟนะว่าเออทำไมเป็นเจฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ได้ถามเลยตกลงไปก่อนเลย
เอาตกลงไปก่อน
เอาตกลงไปแล้วด้วย
ก็รู้สึกว่าแบบครั้งหนึ่งอ่ะได้มีโอกาสศิลปินคนหนึ่งได้มีโอกาสเล่นที่
อืม
Miss Universe ก็ถือว่าเป็นอะไรที่โอ้เป็นแบบเป็นเกียรติเป็นเกียรติ
เรื่องความยากความหินมันก็มีเหมือนกันค่ะมันต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง
แล้ว ความกดดันอะไรแบบเนี้ยเออเราเตรียมตัวยังไงบ้าง
ผมว่าความกดดันมันคือการที่เราทำโชว์ยังไงให้มันใหม่ เพราะว่าเพลงเราเองอ่ะเราเล่นมาหลายรอบแล้ว ฉะนั้นการเลือกเพลงมาแล้ว arrange มาให้ใหม่ แล้วเสริมความเป็นไทย ตอนนี้เราเหมือนเป็นแบบตัวแทนประเทศไทยอ่ะ
เออ
ที่แบบเหมือนไปแข่งกีฬาทีมชาติอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราทำยังไงให้ดึงความเป็นไทยออกมาผสมกับโชว์เราให้ได้
แล้วปีนี้ไทยเป็นเจ้าภาพด้วยหลายๆอย่างคือโดนจับจ้องแน่นอน
ครับ
แฟนคลับไปเยอะแน่
ใน
ไม่รู้ว่าเขาจับจ้องอะไรแต่ว่าเราจะทำโชว์เราให้ดีที่สุด
อืม
เขาให้โจทย์อะไรมาบ้างหรือยังคะว่าแบบประมาณไหนอะไรเงี้ย
จริงๆ ตอนนี้ยังไม่ได้คุยกับโชว์ใดแบบมากแต่ว่า plan ในหัวคร่าวๆคืออยากให้ เพลงมันมีความเป็น Miss Universe เนาะและมีความเป็น global แต่ในความเป็น global นั้นนะอยากจะใส่รายละเอียดความไทยเพราะว่าครั้งนี้ไทยเป็นเจ้าภาพแล้วเราก็เป็นศิลปินไทยก็อยากจะโชว์ความนั้นออกมา
ในความไทยมี
เพลงจะเป็นเพลงไทยหรือว่าเพลง
สากล
สากล
ผมว่าจริงๆเพลงผมมีเพลงสากลนะแล้วก็มีเพลงไทยด้วยอาจจะต้องดูว่าเป็นเพลงไหนเพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้สรุปเพลงกัน
กี่เพลงคะพี่เจฟเขาได้บอกมาไหม
ประมาณ35เพลงครับผม
35เพลงโอเค
ว้าเป็นคอนเสิร์ตหนึ่งได้
ได้
คอนเสิร์ตใหญ่
เลย
เลยได้เลยเจฟรอดู
เล ย
คอนเสิร์ตยิ่ง
ให้
เลย
ใหญ่
เพลงหนึ่งหรือสองเพล
ได้เลย
ง
ใช่แล้วโวยวายมาก
เดินกันต้องปูดเลยค่ะ
เออนักข่าวแถวนี้โวยวายค่ะ
ก็อาจจะแบบ ผมยังบอกไม่ได้ดีกว่า
อ่า
ไปถามที่บอสดีกว่า
เออ
ครับผม
อืม อีกไม่กี่เดือนเดือนพฤศจิกาเรามีเวลาเตรียมตัวเคลียร์คิวเคลียร์งานให้เลยเลยไหม
อืม
ก็จริงๆเรา เคลียร์งานอาจจะไม่ได้เพราะว่าแต่ว่าเราพยายามยัดตารางในการซ้อมและทำให้โชว์ดีที่สุดดีกว่า
เจฟเคยขึ้นเวทีของนางสาวไทยเอ้ยของนางงามบ้างหรือยังเออเวลาแบบโชว์แบบกับนางงามอะไรแบบเนี้ย
นางงามนางงาม
ไม่เคยประกวดเองด้วย
อ๋อไม่เคยประกวดด้วย
อ๋อโอเค
ก็เลยไม่รู้ว่า process เขาเป็นยังไง
<laughs> ถ้าประกวดเองก็
ประกวดเองก็อาจจะไม่ใช่
แปลกหน่อย
ก็ไม่เคยประกวดแต่ว่าเคยเห็นมาบ่อย
อ่
อ่าเคย
เคยเห็น
า
ดู
vibe จริงๆเราเคยร้องเพลงครั้งหนึ่งที่เป็นแบบไวบ์นี้แต่ว่าอันนี้มันแบบมัน massive มันใหญ่จริงๆแล้วก็ทุกคนหลายคนแบบจับจ้องมาที่แบบการประกวดครั้งนี้เพราะมันรอบสุดท้ายแล้วด้วย
อยากจะ
130ประเทศจะได้ดู
ใช่
อยากจะบอก
มันแตกต่างจากโชว์ปกติไหมคะคอนเสิร์ตปกติเรามองแบบไหนเรามองคิดว่ามันแตกต่างไหม
ผมว่ามันมีตัวผมแหละแต่ว่ามันต้องมีความเป็น Miss Universe ด้วยมันต้องมีความอะไรที่
อ่า
global แต่ในความเป็น global เราต้องมีเอกลักษณ์ความเป็นแบบไทยให้คนได้รู้จักมากขึ้นว่า
เอาขึ้นมา
มันแบบ sound ของไทยมันเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
อยากจะบอกให้แฟนนางงามทั่วโลกหรือว่าพี่กระเทยที่ติดตามอะค่ะต้องรอชมยังไงบ้างคะพี่เจฟ
อ๋อ ลาตินต้องแตกแน่
ฝากพี่ๆกันเลย
เออ
ฝากพี่กระเทยผมก็เป็นแบบพี่กระเทยเลี้ยงมาเหมือนกัน
อ๋อ
เพราะฉะนั้นโจทย์คราวนี้คือทำยังไงก็ได้ให้มันออกมา
ให้พี่กระเทยชอบ
ให้พี่กระเทยถูกใจ
เออ
เฮ้ย
เออ
ก็หวังว่าทุกคนที่เป็นแฟนนางงามจะโอเคแล้วก็ชื่นชอบในโชว์ก็ผมก็ตื่นเต้นกับมันแล้วก็จะทำมันออกมาให้ดีที่สุดครับ
แหมโอเคขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะอินเสิร์ต
ขอบคุณค่ะยินดีด้วยค่ะ
เดี๋ยวถ่ายรูป insert ก่อนนะคะเจ
หน่อยนะคะ
<laughs>